สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ FC สปอยก่อนเตะทุกท่านเลยนะฮะก็มาเจอกันอีกแล้วนะผมกับผมจอนนะฮะวันนี้จอนก็นำทัศนฟุตบอลดีๆนะฮะมาฝากเพื่อนๆ2คู่ด้วยกันนะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้นะฮะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับจอนและทีมงานด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยที่อยากมีกลุ่มสังคมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะแนวทางและยังมีทีเด็ดฟุตบอลให้ตลอดทั้งวันแบบไม่มีกั๊กเลยนะสามารถแอดไลน์หรือคลิกลิงก์สีฟ้าทักเข้ามาได้เลยนะที่สำคัญเข้ากลุ่มฟรีครับผมสำหรับโปรแกรมวันนี้นะครับผมจะพาไปดูกันที่ศึกพรีเมียร์ลีก2คู่นะฮะซึ่งคู่แรกแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะผมเชลซีเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธนะครับผมซึ่งผลงานของเชลซีเนี่ยต้องบอกว่ายังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผมตั้งแต่เกมแชมเปี้ยนลีกนะครับผมที่เบียดเอาชนะดินาโมซาเกร็บมาได้2-1นะฮะหลังจากนั้นพวกเขาก็แพ้รวดเลยนะครับผมแล้วก็ทำประตูไม่ได้เลยสักประตูเดียวนะรวมไปถึงสภาพความพร้อมของนักเตะที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะฮะไม่พร้อมลงสนามอยู่หลายรายนะฮะส่วนทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยอันดับห่างชั้นกันก็ไม่กี่ช่วงเองนะครับผมผลงานภาพรวมดูแล้วยังดูดีกว่าเชลซีหน่อยนะแต่ว่าสภาพความพร้อมนะผมก็มีตัวหลักที่มีปัญหาการป่วยอยู่หลายรายนะครับผมก็อาจจะต้องรอประเมินดูอาการก่อนนะครับผมแต่ก็คาดว่าท้ายที่สุดแล้วนะอาจจะผ่านการประเมินแล้วก็ลงสนามช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะฮะต้องบอกว่าเชลซีอาจจะเหนือกว่าแค่ชื่อชั้นนะครับผมและกับเรทที่แบกมาแล้วนะครับผมจอห์นมองว่ามันดูแพงเกินฟอร์มไปหน่อยนะครับผมอาจจะชนะได้นะครับผมแต่อาจจะไม่ขาดซึ่งเกมนี้นะครับผมขอเลือกเชียร์บรอดมัดนะครับผมน่าจะเหมาะสมกว่านะครับผมขอลองไปที่บรอดมัดครับส่วนคู่ที่2นะครับผมก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะไปดูกันที่ระหว่างแมนยูนะครับเปิดบ้านพบกับ นอตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับผมคู่นี้ทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3นะครับผมต้องบอกว่าแมนยูอาจจะทำได้ไม่ดีในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมานะครับผมก็แพ้2นัดติดต่อกันนะครับผมแต่ว่าในรายการหลักๆพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะมาได้3นัดรวดเลยโดยเกมล่าสุดก็ชนะในรายการคาราบาวคัพนะครับผมเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้2-0เลยส่วนความพร้อมวันนี้อาจจะมีปัญหานะครับผมตรงเกมรับนิดหน่อยตัวหลักๆอย่างดาโลก็มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนวารานนะครับผมแล้วก็ลิซ่าก็ยังอยู่ในช่วงพักฟุตบอลโลกส่วนตัวลุกอื่นๆนะครับผมหลักๆก็ยังอยู่กันครบพร้อมลุยในค่ำคืนนี้แน่นอนนะครับผมก็นำทัพมาโดยกัปตันบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนต้องบอกว่าเกมนอกบ้านอาจจะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นเกมในลีกเกมในบ้านเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะฮะตบทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลกับสเปอร์มาแล้วนะแต่ว่าวันนี้ต้องมาเจอกับแมนยูนะฮะในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับผมบวกกับห้องเครื่องสำคัญตัวหลักๆอย่างผู้รักษาประตูดีนเฮนเดอร์สันนะครับผมที่ยืมตัวมานะผมก็ไม่สามารถลงเฝ้าเสาได้ในวันนี้นะฮะโอกาสที่แมนยูจะทำประตูได้ตามเป้าเนี่ยก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวในเกมนี้นะฮะดังนั้นคืนนี้ขอเชียร์แมนยูนะครับผมประตูแรกน่าจะมีแน่ครับลุ้นประตูที่2ได้เลยนะฮะสรุปวันนี้2ทีมที่น่าจะพาเพื่อนๆเข้าวินได้นะตัวแรกให้ลองไปที่บรอนมัดนะครับผมส่วนคู่ที่2กดไปที่แมนยูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับหากต้องการรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับผมสามารถติดตามไลฟ์สดทุกวันได้ที่ช่อง TikTok สปอยก่อนเตะนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ